รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย 6-12 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
ดูอาให้ห่างไกลจากโรคร้าย اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام โอ้อัลลอฮ์แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ ให้พ้นจากโรคด่างขาว ความวิกลจริต โรคเรื้อน และจากความเจ็บป่วยที่เลวร้ายทั้งหลาย อามีน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สลามและก็สวัสดีเด็กๆ ชั้นป.3 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับครูบินกิตในรายวิชาภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงนะคะคำพ้องรูปคืออะไรคำพ้องเสียงคืออะไรนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน สระผมในสนามที่จังหวัดสระบุรี สระเหล่านี้หน้าตาเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลา หน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป ลาลาลา ลาลาลา หน้าตาเหมือนกันเป็นคำพ้องรูป คำพ้อง คำพ้อง แบ่งเป็นพ้องรูปพ้องเสียง พ้องรูปหน้าตาเหมือนกัน พ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน กำมือมีกำคุณธรรมทำดี ศัพท์เหล่านี้ออกเสียงเหมือนกัน ลาลาลา ลาลาลา ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง ลาลาลา ลาลาลา ออกเสียงเหมือนกันเป็นคำพ้องเสียง
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มีเรื่องคำพ้องรูปมาฝาก เรามาทำความรู้จักกับคำพ้องรูปกันนะครับ คำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกันแต่อ่านต่างกัน และมีความหมายไม่เหมือนกัน เรามาดูตัวอย่างจากประโยคต่อไปนี้กันนะครับ ประโยคที่น้องๆเห็นอยู่ในขณะนี้ น้องๆคิดว่าคำที่เป็นตัวหนาอ่านว่าอะไร ระหว่าง เพลา กับเพลา คำตอบก็คือเพลาครับ ประโยคนี้อ่านว่าเขาบรรทุกของหนักจนทำให้เพลาเกวียนหัก น้องๆลองอ่านพร้อมกันนะครับ เขาบรรทุกของหนักจนทำให้เพลาเกวียนหัก ทีนี้ลองดูประโยคนี้แล้วลองตอบดูนะครับ ว่าคำที่เป็นตัวหนาอ่านว่าเพลา หรือเพลา คำตอบที่ถูกคือเพลา ประโยคนี้อ่านว่าเพลาเช้าอากาศสดชื่น น้องๆอ่านประโยคนี้พร้อมกันนะครับ เพลาเช้าอากาศสดชื่น น้องๆสังเกตคำที่เป็นตัวหนาของทั้งสองประโยคนี้เขียนเหมือนกันแต่ออกเสียงต่างกัน โดยประโยคแรกอ่านว่า เพลา ส่วนประโยคที่สองอ่านว่า เพลา คำว่าเพลาหรือเพลาถึงจะเขียนเหมือนกันแต่มีการสะกดอ่านออกเสียงและความหมายที่ไม่เหมือนกัน เช่น ประโยคแรกเขาบรรทุกของหนักจนทำให้เพลาเกวียนหัก อ่านว่าเพลาเพราะเพลาหมายถึงแกนของล้อ ส่วนประโยคที่สองเพลาเช้าอากาศสดชื่น อ่านว่าเพลา เพราะเพลาหมายถึงเวลา นอกจากคำว่าเพลาและเพลาที่ได้ยกตัวอย่างเพื่ออธิบายไปแล้ว ยังมีคำพ้องรูปที่น่าสนใจอีกหลายคำนะครับ ตามไปดูกันเลย เริ่มจาก กรี ออกเสียงว่า กรี หมายถึงกระดูกแหลมที่หัวกุ้ง เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้คำว่ากรีกันนะครับ กรีของกุ้งยาวและแหลมมาก ส่วนคำที่น้องๆเห็นอยู่นี้ ถึงแม้จะเขียนเหมือนกรี แต่ออกเสียงว่ากะรี หมายถึง ช้าง มาดูตัวอย่างประโยคกันนะครับ มีกะรีโขลงใหญ่อยู่ในป่า คำต่อมาคือคำว่าปากเป้า ออกเสียงว่าปากเป้า หมายถึงชื่อว่าวชนิดหนึ่ง เรามาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้คำว่าปากเป้ากันนะครับ ว่าวปากเป้าลอยอยู่บนท้องฟ้า คำที่น้องๆเห็นอยู่นี้ ถึงแม้จะเขียนเหมือนปักเป้า แต่ออกเสียงว่าปักกระเป้า หมายถึงชื่อปลาทะเลชนิดหนึ่ง มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยครับ ปลาปากกระเป้าเป็นปลาทะเลที่มีหนามแหลม คำต่อมาคือคำว่าสะ ออกเสียงว่าสะ หมายถึงแอ่งน้ำขนาดใหญ่ มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ ฉันชอบว่ายน้ำที่สระกับเพื่อนๆ คำที่น้องๆเห็นอยู่นี้ ถึงแม้จะเขียนเหมือนสะ แต่ออกเสียงว่าสระ หมายถึงเสียงสระทั้ง 32 เสียง มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ ฉันชอบเรียนรู้เรื่องสระในภาษาไทย และสุดท้ายคือคำว่า ปรัก ออกเสียงว่า ปรัก หมายถึง เงิน มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ ตาของฉันเก็บปรักไว้ในไห คำที่น้องๆเห็นอยู่นี้ ถึงแม้จะเขียนเหมือนปรัก แต่ออกเสียงว่าปรัก หมายถึง พัง มาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวทำให้เกิดซากปรักหักพังไปทั่วทั้งเมือง รู้จักคำพ้องรูปแล้ว เรามาเล่นเกมสนุกๆกันนะครับ ว่าวปักเป้าลอยอยู่บนท้องฟ้า ฉันชอบเรียนรู้เรื่องสระในภาษาไทย เพลาเช้าอากาศสดชื่น มีกะรีโขลงใหญ่อยู่ในป่า ตาของฉันเก็บปรักไว้ในไห เล่นเกมสนุกๆกันแล้ว เรามาทบทวนเรื่องคำพ้องรูปกันนะครับคำพ้องรูปคือคำที่เขียนเหมือนกันแต่อ่านต่างกัน และมีความหมายไม่เหมือนกัน เช่นคำว่า เพลาอ่านว่าเพลาหมายถึงแกนของล้อ เพลา อ่านว่า เพลา หมายถึงเวลา กรี อ่านว่า กรี หมายถึงกระดูกแหลมที่หัวกุ้ง กะรี อ่านว่า กะรี หมายถึงช้าง ปากเป้า อ่านว่า ปากเป้า หมายถึงชื่อว่าวชนิดหนึ่ง ปากกะเป้า อ่านว่า ปากกะเป้า หมายถึงชื่อปลาทะเลชนิดหนึ่ง สะ อ่านว่า สะ หมายถึงแอ่งน้ำขนาดใหญ่ สระ อ่านว่า สระ หมายถึงเสียงสระทั้ง 32 เสียง และคำสุดท้ายคำว่า ปรัก อ่านว่า ปรัก หมายถึง เงิน ปรัก อ่านว่า ปะรัก หมายถึง พัง สวัสดีครับน้องๆ ลองดูประโยคต่อไปนี้ แล้วสังเกตนะครับว่าแต่ละประโยคมีอะไรที่เหมือนกัน คุณยายมีความสุขที่ได้รับประทานมะม่วงสุก ฉันรดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วจึงล้างรถให้คุณพ่อ เพลินเก็บที่คั่นหนังสือที่ขั้นบันได คุณย่านั่งเล่นอยู่ที่สนามหญ้า แมวเป็นสัตว์ที่มีความซื่อสัตย์ เรามาดูกันนะครับว่าประโยคเมื่อสักครู่นี้มีอะไรที่เหมือนกัน ประโยคแรกที่ว่าคุณยายมีความสุขที่ได้รับประทานมะม่วงสุก มีสิ่งที่เหมือนกันคือ ความสุขกับมะม่วงสุก ออกเสียงคำว่าสุขเหมือนกัน ประโยคที่2ฉันรดน้ำต้นไม้ก่อนแล้วจึงล้างรถให้คุณพ่อ สิ่งที่เหมือนกันคือรดน้ำกับล้างรถ ออกเสียงคำว่ารถเหมือนกันครับ ประโยคที่3เพลินเก็บที่คั่นหนังสือที่ขั้นบันได สิ่งที่เหมือนกันคือที่คั่นหนังสือกับขั้นบันได ออกเสียงคำว่าขั้นเหมือนกัน ประโยคที่4คุณย่านั่งเล่นอยู่ที่สนามหญ้า สิ่งที่เหมือนกันคือคุณย่ากับสนามหญ้า ออกเสียงคำว่าหญ้าเหมือนกันครับ และประโยคสุดท้ายแมวเป็นสัตว์ที่มีความซื่อสัตย์ สิ่งที่เหมือนกันคือสัตว์กับซื่อสัตย์ ออกเสียงคำว่าสัตว์เหมือนกัน คำที่น้องๆเห็นในประโยคนั้น เราเรียกว่าคำพ้องเสียงครับคำพ้องเสียงก็คือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนต่างกัน และมีความหมายไม่เหมือนกัน เรามาดูตัวอย่างคำและความหมายของคำพ้องเสียงกันนะครับ เช่นคำว่า ทุกข์กับทุกข์ ทุกข์หมายถึงทั้งหมด เช่น เราทุกคนเป็นคนไทย ทุกข์หมายถึงความยากลำบาก กลกับกล กลหมายถึงชื่อมาตราแม่กล กลหมายถึงการเล่นลวงตาให้เห็นเป็นจริง กรรมกับกรรม กรรมหมายถึงงอนิ้วเข้าจดอุ้งมือ กรรมหมายถึงการงานการกระทำ ไม่กับไม่ ไม่หมายถึงคำปฏิเสธ ไม่หมายถึงลุก เผา ภูกับภู ภูหมายถึงชื่อถั่วชนิดหนึ่ง ภูหมายถึงแผ่นดิน เรามาทบทวนคำพ้องเสียงกันนะครับคำพ้องเสียงคือคำที่อ่านออกเสียงเหมือนกัน แต่เขียนต่างกัน และมีความหมายไม่เหมือนกัน เช่นคำว่า ทุกข์กับทุกข์ กลกับกล กรรมกับกรรม ไม่กับไม่ ภูกับภู
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนเพราะเราคู่กัน
เติมคำต่อไปนี้ลงในประโยคให้ได้ใจความที่สมบูรณ์
คำพ้องรูปและคำพ้องเสียงได้จบลงไปแล้ว สรุปได้ว่าคำพ้องรูปก็คือคำที่เขียนเหมือนกัน อ่านต่างกัน และมีความหมายต่างกันนะคะ ส่วนคำพ้องเสียงก็คือคำที่ออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกัน และมีความหมายต่างกันนั่นเองค่ะ ในส่วนของรายละเอียดและตัวอย่างต่างๆ ไว้เราไปเรียนรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันในคาบไฟล์วิชาภาษาไทยในวันจันทร์นะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆไม่มีการบ้านวิชาภาษาไทย แต่อย่าลืมอ่านทบทวน เรื่องคำพ้องรูปพ้องเสียง หน้า 124 และหน้า 125 ก่อนที่จะถึงคาบในวันจันทร์หน้านะคะ สำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ